ไทยลูกทุ่ง สาขาคำร้องยอดเยี่ยม มีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ เพลงทุ่งเหงาคำร้องทำนองโดยโน้ตเชิญยิ้มขับร้องโดยพงษ์จักรพงศ์
ลมพัดรวงข้าวใจของสาวเริ่มโบกโบยดอกลั่นทมโดนลมโชยกลีบร่วงหลุดโรยไม่เรื่องรุ่ง
เพลงนักรบบนผืนผ้าใบคำร้องทำนองโดยนาทีทิพย์นาทีขับร้องโดยมานัสเกษตรศรี
มาเป็นนักรบ ผู้ยืนบนพื้นผ้าใบ เพื่อน้องและยาย ด้วยเชิงมวยไทยที่เรียน
เพลงสุดรักสุดบูชาคำร้องทำนองโดยสมศักดิ์สมบูรณ์ขับร้องโดยแอนมิตรชัย
งามเจ้างามล้ำค่า ฟ้างามจนดินรู้ว่าแต่ต้องฟัง อย่าฝัน
เพลงบอกรักฝากลมคำร้องทำนองโดยบัวแดงแสงระวีขับร้องโดยสาลี่คณิษฐา
วอนลมพาไปหารักที ว่าใจเงาเงาดวงนี้ บอกทีคิดถึงมากมาก
เพลงอย่าลืมกวานพะเยาคำร้องทำนองโดยชัยสิทธิประเสริฐขับร้องโดยคัทลียามารศรี
ไป ทำงานอย่าได้อ้าง อวด เป็นตำรวจรับใช้ชาวบ้าน
ผู้เชิญรางวัลคุณเอ็ม ยุรนันท์สังกัดอิสระ ผู้เชิญช่อดอกไม้คุณจาด้าจันดารินสังกัดเอ็กซ์ตร้าซาวด์มิวสิก และขอเชิญอาจารย์ชลธีธานทองค่ะศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปี 2542 เป็นผู้มอบรางวัลเรียนเชิญค่ะ
นี่คือครูเพลงเทวดาของวงการนี้นะฮะ
ค่ะ
ครูแกล้งนะครับจริงๆครูวิ่งขึ้นมาก็ได้นะครับผม รางวัลนี้ครับเป็นรางวัลสำหรับคนที่เขียนเนื้อเพลงยอดเยี่ยมนะฮะสำหรับรางวัล คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 14 ประเภทเพลงไทยลูกทุ่งสาขาคำร้องยอดเยี่ยมในปีนี้ ได้แก่ สมศักดิ์สมบูรณ์จากเพลงสุดรักสุดบูชาขับร้องโดยแอนมิตรชัยครับ ชื่อนี้ หลายคนอาจจะสงสัยจริงๆแล้วคือคุณพ่อของคุณชัยยามิตรชัยนั่นเองนะ ยินดีด้วยครับพ่อครับ
คุณพ่อมาเองเลยนะคะ
ปีนี้นะครับ มีเปิดตัวหลานด้วยนะครับรับรางวัลไปด้วยนะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณพ่อสมศักดิ์นะฮะและกราบขอบพระคุณศิลปินแห่งชาติอาจารย์ชลธีธารทองครับ คุณพ่อเรียนเชิญที่ไมค์ฮะกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตให้คุณครูชลธีได้ ท่านได้ลงด้านหน้านะฮะ
ค่ะ
ขอขอบคุณ สำหรับรางวัลนี้ และขอขอบคุณ คมชัดลึก ที่เปิดโอกาสดีๆให้กับผู้ประพันธ์เพลง และศิลปินนักร้องนักดนตรีหลายท่าน บนเวทีนี้ ผมมีความยินดี ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ
ขอบคุณ